สวัสดีค่ะ มาพบกับไอซ์โปรเด็ดอีกแล้วนะคะ อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะไอซ์ก็จะมารีวิวนะคะ เจ้า Everest นะคะ ตัวที่ขายดีและราคาคุ้มค่าที่สุด นั่นก็คือตัวเทรนนะคะ ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ราคาน้องจะอยู่ที่ 1,299,000 นะคะ ตัวนี้คุ้มมากเลย มาดูกันเลยนะคะ ว่าตัวนี้มีอะไรบ้าง ตัวนี้นะคะก็จะมีนะคะ อันดับแรกก็คือจริงๆตัวนี้ค่ะ ขอออกตัวก่อนเลยว่า อันนี้ลูกค้าไม่ได้เน้นแต่งนะคะ ลูกค้าเน้นใช้งานนะคะ เพราะตัวนี้นะคะได้ดอกเบี้ยถูกนะคะ ดาว 20% นะคะ ดอกเบี้ยเพียง 1.99 ได้สูงสุดถึง 72 งวดเลยนะคะ คุ้มมากๆนะคะ และตัวเทรนนะคะที่ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะ ก็จะมีนะคะนี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวหนังสือ Everest ไม่ใช่อะคริลิกสิพี่แหวนเขาเรียกอะไรนะมันจะเป็นแบบมันไม่ใช่อะคริลิกเนาะ ถ่ายปกติเลยพี่หนูพูดผิดพูดถูกอย่างนั้นแหละ เขาเรียกว่าอะไรนะหนูก็ลืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะลูกค้าผ่าน
หนังสืออะคริลิก
มันก็คือตัวหนังสืออะคริลิกไหม Everest คำว่า Everest โอเคนะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ ของเขาก็จะเป็นแบบเนี้ยแบบเดิมๆเลยอะค่ะ จะเป็นสีเทานะคะ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันนะคะคันนี้อะค่ะจะไม่ได้เอาฝั่งไหนดีฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้นะคะ จริงๆคันนี้นะคะ จะไม่ได้แต่งอะไรมากนะคะ ก็จะมีทุกอย่างคือเดิมๆหมดนะคะ ตัวเทรนเริ่มต้นเนี่ยจะได้ล้อแม็กนะคะล้อแม็กลายนี้นะคะ ขนาด 18 นิ้วด้วยนะ คุ้มมากๆ นี่ล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ กระจกสีเดียวกับตัวรถไปเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวท็อปอะค่ะหรือว่าตัวแบบ1.4 ล้าน 1.5 ล้านกระจกเขาจะเป็นสีโครเมียม แต่ว่าตัวนี้สีเดียวกับตัวรถก็สวยเหมือนกันนะคะ ลูกค้า นี่ อันนี้ก็จะไม่ได้แถมอะไรมากนะคะ ไอจะพามาดูรอบคันก่อนเนาะ เพราะว่าลูกค้าได้ส่วนลดค่อนข้างพิเศษมากๆเลยนะคะ คาดท้ายก็จะเป็นสีเกรย์นะคะ แบบนี้เลย มีเซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะ สวยงามมากค่ะ เดิมๆก็สวยนะคะ เดี๋ยวไอซ์จะพาไปดูภายในด้วยนะคะ ตามไม่มาเลย มาดูภายในกัน วันนี้ก็จะวุ่นวาย ฮะ เอาฝั่งนี้แหละ อ๋อ เปิดท้ายดูก่อนก็ได้ จะงงๆหน่อยค่ะลูกค้า อันนี้นะคะตัวเทรนนะคะ ฝาท้ายเนี่ยจะต้องเปิดเองนะคะ นี่จะต้องดึงขึ้นอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้หนักอะไรมากนะคะ ส่วนรุ่นอื่นๆก็จะเป็นแบบออโต้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายนะคะ อันนี้ก็จะแถมพรม 5D ให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ เปิดปิดแบบนี้ก็จะเป็นแบบเปิดมือนะคะ นี่พับได้ แบบนี้เลย มีถาดท้ายใส่ของให้ด้วยนะคะ พรมอันนี้ก็คือแบบพรมเข้ารูป 5D นี่คือจะเก็บหมดเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เก็บนี่ ปิดหมดเลยสวยงามมากค่ะ อันนี้แถมถาดท้ายให้ด้วยนะคะ เวลาดึงปิดนะคะ รุ่นอื่นๆเขาจะมีปุ่มให้ใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ย ก็แค่ดึงปิดแต่ไม่ได้หนักมากนะคะ ลูกค้า ดึงปิดได้นี่ เบาๆสบายเลยค่ะ ราคาเขาก็คุ้มนะคะ ออปชั่นที่ได้ก็ไม่ธรรมดาเลยเหมือนกัน ไปดูด้านในกันค่ะ ไอขออนุญาตเริ่มจากแถวนี้ก่อนนะคะ นี่ จริงๆตัว Everest ตัวนี้เริ่มต้นมาก็เป็นเบาะหนังแล้วนะคะ นี่เบาะหนังแล้วก็มีแอร์แยกด้านหลังด้วยนะคะ อันนี้ปุ่มแอร์แยกด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังที่วางแขนได้ปกติเลย นี่ คุ้มค่ะลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ขายดีมากนะคะ ในตอนนี้ด้วยราคาของน้องแค่1.2 ล้านเอง1,299,000นะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษด้วย ไปดูด้านหน้ากันเลย ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเนี่ยเบาะของเขาก็ยังเป็นปรับมืออยู่นะคะ แต่ว่าก็ในราคา1.2 ล้านหนูก็ว่ามันยังคุ้มอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ ก็มีแบบฟังก์ชันที่พวงมาลัยรับสายด้วยเสียงซิงค์เป็นซิงค์3นะคะ ภาษาไทยหน้าจอกี่นิ้วนะพี่แหวน7ป่ะ8 นิ้ว นะคะแอร์ก็จะเป็นออโต้นะคะ แยกซ้ายขวา นี่ ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัติแยกซ้ายขวา นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบไฟนะคะ อันนี้จะเป็นไฟออโต้อันนี้ตัวนี้จะไม่ใช่ออโต้นะ จะไม่มีออโต้ แต่ว่าก็หมุนเปิดหมุนปิดตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าตัวที่สูงกว่าตัวนี้ขึ้นไปอะค่ะ ก็จะเป็นออโต้ละ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จบนะคะ วันนี้เอ็ขอจบการรีวิวนะคะ Everest แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไอซ์นะคะ เหมือนเดิมไอซ์จะทิ้งแคมเปญนะคะ rate ดอกเบี้ยนะคะ ตั้งแต่ 15 ถึง 25 เอาไว้ให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ แล้วของแถมที่ลูกค้าจะได้นะคะ ว่าจะเป็นได้อะไรบ้างนะคะ ยังไงฝากติดตามไอซ์นะคะ ช่องโปรเด็ดด้วยนะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ